ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการถอดชุดคลัตช์ ของรถออโตเมติกนะครับเพื่อนๆซึ่ง Yamaha กับ Honda ก็ มีการถอดที่ไม่แตกต่างกันเลยแต่ในเคสนี้นะครับจะเป็นรถออโต้ของ Yamaha นะครับในตระกูลคาร์บูเรเตอร์ 115 cc นะครับมีโอนูโวฟีโน่นะครับเพื่อนๆ ซึ่งในเคสของรถคันนี้นะครับมีอาการนะครับในห้องสายพานเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการสายพานขาด นะครับ ไดสตาร์ทแล้วมีอาการฟรีทิ้งมีอาการรถออกตัวสั่นๆมีอาการรถกินน้ำมันเยอะกว่าปกติในเคสนี้นะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนสายพานไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมา ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการถอดเช็คชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์ แล้วก็ ชุดชามสไลด์นะครับชามสไลด์หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ภาษาศัพท์ที่เป็นภาษาช่างก็คือชุด torque cam นะครับเพื่อนๆหรือว่าชุดล้อปรับความเร็วหลังของรถออโตเมติกนั่นเองนะครับชุดที่อยู่ติดกับเฟืองท้ายนั่นเองนะครับในชุดนี้นะครับของ Yamaha ในตระกูลนะครับ มีโอนูโวฟีโน่เครื่องยนต์ 115 cc นั้น นะครับจะมี O-ring 1ตัวนะครับแล้วก็บล็อกเบอร์ 24 ในการคลายออกนะ นี่นะครับใช้บล็อกลมยิงออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับในทีนี้ก็ถอดชามคลัตช์ออกมานะครับในขั้นตอนของการถอดชามคลัตช์ออกมาก็ดึงออกมาเลยนะครับแต่เรามาดูตรงนี้เบิ่งคักๆเบิ่งกันเห็นๆนะครับนี่นะครับก็คือนะครับอาการนะครับต้นตอของอาการออกตัวรถมีอาการสั่นๆนะครับสั่นๆกระตุกกระตุกกระตุกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็คืออาการของคลัตช์หมดนะครับแต่เท่าที่เคยซ่อมรถมาเท่าที่เคยซ่อมรถมาเท่าที่ทำการรื้อถอดประกอบนะครับในตระกูล ยามาฮ่ามีโอนูโวฟีโน่ยังไม่เคยเห็น รถคันไหนนะครับยังไม่เคยเห็นรถคันไหนบ่เคยเห็นรถผู้ใดใส่ขาดจนว่าบดถึงเหล็กขนาดนี้นะครับกินเนื้ออลูมิเนียมลงไปประมาณ3มิลลิเมตรเห็นจะได้นะครับ นี่นะครับเป็นจังใดพี่น้องใส่โหดบ่ใส่รถนะครับ นี่โหดเป็นโหดเลยนะครับแต่ในการที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับชุดคลัตช์ นะครับในการที่เราจะทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์ถ้าของแท้นะให้ดูรหัสด้วยนะครับเพื่อนๆนะในตระกูล 5TL Nuvo ตัวแรกนะครับในตระกูล 5ในตระกูลตัวแรกที่เป็น 5LW นะครับตระกูล 5TL นะครับตระกูล 4C9 ตระกูล 4D0 ชุดคลัตช์ชุดชามคลัตช์ความหนาองศาไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นในขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายชุดผ้าคลัตช์กับชุดกะโหลกคลัตช์2ชิ้นที่ผมถืออยู่ในขณะนี้ นะครับเวลาเพื่อนๆไปสั่งของแท้นะครับเพื่อนๆก็ต้องสั่งให้ตรงรุ่นด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับองศาของผ้าคลัตช์ นะครับไม่เท่ากันความยาวความหนาของผ้าคลัตช์ไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆในตระกูล 5 LW 5 TL 5 VV 4 C9 แล้วก็ 4D0 ไม่เท่ากันเด้อนะครับเห็นคล้ายกันแต่องศาไม่เท่ากันนะถ้าเพื่อนๆไปสั่งชุดของเทียมนะครับของเทียมเขาจะทำมาใน
หากเพื่อนๆ ไม่ทำการสั่งมาเป็นชุดนะครับถ้า
part ของ 5VV นะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆสั่งชุดคลัตช์
สั่งมา เฉพาะชุดคลัตช์แล้วเอามาประกอบนะครับ
เพื่อนๆก็ต้องเอากะโหลกคลัตช์ของ
ชามคลัตช์ นะครับ
5VV มาด้วยนะครับเวลาเปลี่ยนทั้ง2ชิ้นพร้อมๆกันนะคลัตช์จะได้ไม่ลื่นนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับในขั้นตอนของการแยกชิ้นเพื่อที่จะทำการอัดจระบีในชุดชามสไลด์นะครับผมก็ได้สร้างเครื่องมือ DIY ขึ้นมา1ชิ้นนะครับบ่ซื้อคือเก่าเหมือนเดิมเลยพี่น้องนะครับงกครับ นะครับไม่ซื้อครับ ไม่ซื้อนะครับเครื่องมือตัวนี้ไม่ซื้อบล็อกนะผมจะใช้เป็น เศษผ้าเบรกนะครับนำมาตัดแล้วก็ต่อกันแล้วก็เชื่อมนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะใช้ในการ ขันน็อตชามคลัตช์นะครับ เพราะว่าน็อตชามคลัตช์ตัวนี้เขาไม่ได้ขันมาแน่นนะครับเพื่อนๆเอาคีมล็อกหมุนก็ออกแล้วนะครับ ในขั้นตอนของการถอดนั้นนะครับก็ถ้าเป็น Honda นี่สปริงเขาจะแข็งนะจะยาวนะก็ต้องใช้เท้าเหยียบไว้แหละนะครับเพื่อนๆอันนี้เคสนี้ผมก็จะใช้เท้าเหยียบชามคลัตช์ไว้เพื่อที่จะทำการหมุนคลายน็อตออกนะ นี่นะครับแยกชิ้นออกมานะครับเวลา เพื่อนๆจะทำการประกอบเพื่อนๆก็ต้องดูสีตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะเขาจะมาร์กสีไว้ให้อยู่นะครับ ให้เอาด้านนูนลงนะครับสำหรับน็อตตัวเมื่อกี้นะ ทีนี้ถอดชามคลัตช์ออกมาทีนี้ก็ นะครับเป็นขั้นตอนของการถอดแป้นรองสปริงนะแป้นรองสปริงนะครับ ถ้าชุดชามสไลด์สึกพังเสียหายนะครับจะถอดไม่ได้ในกรณีที่เราถอดไม่ได้ทำยังไงครับ เอาสกัดคมๆตีให้ฉีกเลยแล้วก็งัดออกนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าชามสไลด์เลื่อนได้ปกติแน่นดีแบบนี้นะครับแน่นอนครับเราเอามือหมุนก็ออกครับเนี่ยหมุนแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับสำหรับแป้นรองสปริงตัวนี้ นะครับ ภายใต้แป้นรองสปริงที่เราดึงออกมานั้นนะครับจะมีสลักอยู่3ตัว นะครับไอ้สลัก3ตัวนี้นะครับเราก็เอาคีมดึงออกมาได้เลยนะอันนี้ขอขยับไฟนิดนึงผมมองไม่เห็นหน้างานนะแต่ทำไมกล้องถ่ายกล้องชัดจังเลยนะครับแต่ตาผมไม่เห็นแล้วนะครับขออนุญาตทำการ ขยับเขยื้อนแสงไฟส่องสักนิดนึง นะครับ ทีนี้นะครับก็นะครับมาทำการถอดสลักออกนะครับสลักอยู่ตรงนี้นะครับในร่องสไลด์นะครับจะมีสลักอยู่3ตัวนะครับ จะมีสลักอยู่3ตัวเวลาทำงานเขาก็จะสไลด์แยกตัวออกแบบนี้นะครับการที่สายพานขาดก็คือนะครับไอ้ร่องสไลด์มันสึกนั่นเองนะครับเพื่อนๆมันไม่ยอมสไลด์ถอยหลังให้ มันไม่ยอมแยกตัวออกนะครับก็เลยทำให้สายพานตึงแล้วก็ขาดในที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะแต่บางเคสนะครับร่องสไลด์ดีแต่จระบีแห้งนะครับการเลื่อนถอยหลังการสไลด์ถอยหลังนะครับไม่ราบเรียบก็ทำให้สายพานตึงแล้วก็ขาดได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะทั้งหมดทั้งมวลนะครับนอกที่จากว่า ใช้งานของสายพานใช้งานเกินอายุนะครับก็มีตัวนี้แหละนะครับตัวชามสไลด์นี่แหละนะครับเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้สายพานขาดได้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆสายพานของเรามีอายุอยู่ที่นะครับ3ปีหรือประมาณ 25,000 กิโลเมตรนะครับเรทได้เต็มที่ก็ไม่ควรจะเกิน 30,000 หรือ3ปีนั่นแหละนะครับใช้ไม่ใช้3ปีก็ต้องถอดเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสายพานเป็นยางเขามีอายุนะ หลังจากนั้นก็ให้เช็ดล้างทำความสะอาดคราบจระบีเก่าออกให้หมดเลยนะครับ นะพอล้างเสร็จสับเรียบร้อยเราก็จะทำการอัดจระบีเข้าไปใหม่นะครับ นี่ข้างในชามสไลด์นะครับตัวนี้นะครับอัดจระบีเข้าไปเลยเขาจะมีร่องรองรับจระบีอยู่นะครับมีซีลป้องกันจระบีรั่วไหลด้วยนะ ใส่เข้าไปปั๊บนะครับ ก็เอาไปสวมเข้าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับหมุนให้ตรงรูสลักแล้วก็เอาสลัก3ตัวนี้ไปใส่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หลังจากที่เราใส่สลักลงไปครบ3ตัวแล้วนะครับก็เอาจาระบีนะครับไปใส่ให้เต็มร่องสลักเลยนะครับเพื่อนๆนะ ใส่ให้เต็มร่องสลักเลยนะครับ จาระบีที่ใช้นะครับเพื่อนๆในค่ามาตรฐานเขาแนะนำให้ใช้จาระบีสบู่ลิเธียม นะครับจาระบีสบู่ลิเธียมแต่เรานะครับสามารถใช้จาระบีที่ทนความร้อนได้สูงกว่าจาระบีสบู่ลิเธียมก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับจาระบีเนื้อสีทองเนื้อสีดำนะครับค่าความร้อนเขาจะสูงนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถทนความร้อนได้สูงกว่าทนแรงบิดได้ดีกว่านะครับเพื่อนๆนะก็พิจารณาเลือกใช้เอานะแต่อย่าไปใช้จาระบีไอ้เขียวๆแดงๆเลยนะครับอันนั้นโดนความร้อน มันละลายเป็นน้ำนะครับเพื่อนๆมันละลายเป็นน้ำนะถ้าโดนความเย็นมันจะแข็งตัวเป็นก้อนนะครับไอ้เขียวๆแดงๆนะครับเพื่อนๆอย่าไปใช้นะ หลังจากที่นะครับใส่จระบีเข้าไปที่ร่องสไลด์เสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่แป้นรองสปริงเข้าไปนะ พอเราใส่แป้นรองสปริงเข้าไปนะครับก็เช็ดทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆในชุด ชามสไลด์นี้มีซิลอยู่2ตัวมีโอริงอยู่2ตัวนะครับถ้าสึกหรอนะครับก็ทำการเปลี่ยนถ่ายนะมีแยกขายนะ ซิลกับโอริง2ตัวนะครับอย่างละ2ตัวนะครับเพื่อนๆนะทีนี้ภายในรูตรงนี้นะครับก็จะมีลูกปืนอีก2ตลับดังนั้นให้เพื่อนๆ เอาจระบีเข้าไปใส่ลูกปืนตลับที่อยู่ด้านใน ด้วยนะครับผมจะใช้นิ้วก้อยนี่แหละเขี่ยจระบีเข้าไปนะครับหาลูกปืน เขาเรียกว่าลูกปืนตลับแล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนตลับนอกก็เป็นลูกปืนเข็มก็เอาจระบีทาเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นรถ Honda นะครับเวลาเข็นแล้วมันหอนนะครับเพื่อนๆก็นะครับไอ้ลูกปืนที่อยู่ในรูตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆจระบีมันแห้งมันสึกหรอนะก็ทำการเปลี่ยนถ่ายก็แล้วกันลูกปืนนะครับมีขายแต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขั้นตอนการถอดก็จะยากมากๆเลยนะครับในขั้นตอนของการถอดเปลี่ยนถ่าย ลูกปืนนะครับชามสไลด์นะทีนี้ก็ใส่สปริงเข้าไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ นะครับเอาชุดผ้าคลัตช์มาใส่แล้วก็ทำการ นะครับใส่น็อตยึดนะครับ ชามคลัตช์หรือว่าน็อตยึดคลัตช์เข้าไปนะครับเพื่อนๆนะก็อย่าลืมนะครับน็อตตัวนี้นะครับให้เอาด้านนูนลงเอาด้านเรียบขึ้นแล้วกันนะครับ ก็นะครับเอาตามสีที่เขา mark มานั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะ ใส่ตามนั้นเลยนะครับ เอาด้านสีขึ้นด้านบนก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับเครื่องมือที่ DIY ขึ้นมาเองบ่ซื้อได้พี่น้องนะครับงกครับ <laughs> นะครับน็อตตัวนี้มันไม่แน่นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกนะครับเพื่อนๆเอาคีมล็อกหมุนก็ออกแล้วนะครับ คีมล็อกหรือว่าประแจคอม้าประแจเลื่อนก็หมุนได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ เอาละครับเพื่อนๆทีนี้นะครับหลังจากที่เราประกอบชุดคลัตช์เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ แต่อีกจุดหนึ่งนะครับตรงแช้งสายพานตรงนี้ลูกปืนเบอร์ 638Z นะครับเพื่อนๆนะตรงนี้ก็ควรที่จะเอาน้ำมันหยอดแล้วก็อัดจระบีนิดนึงนะครับเพื่อนๆหยอดน้ำมันก็ได้นะ ถ้าลูกปืนตลับนี้นะครับเกิดแตกเกิดสึกหรอจะทำให้นะครับชุดสายพานมันดึงรั้งแล้วก็จะทำให้ชุดเฟืองท้ายมันหอนได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ทำการประกอบเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เรามาดูหลักการทำงานของชุดสายพานรถออโต้กันนะครับเวลาเราเร่งเครื่องนะครับไอชามด้านหน้ามันก็จะบีบสายพานเข้ามาไอชามด้านหลังมันก็จะแยกตัวออกนะครับสังเกตดูเลยนะครับ ในชุดสายพาน CVT ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทั้งรถยนต์และก็รถมอเตอร์ไซค์นะแต่รถยนต์รู้สึกว่าเขาจะใช้เป็นระบบไฮดรอลิกหรือระบบไฟฟ้านี่แหละนะครับเข้ามาควบคุม คล้ายๆกับทำเป็นเกียร์นะ เกียร์1นะครับบีบเข้ามาเท่านี้เกียร์2บีบเข้ามาเท่านี้นะครับเกียร์3จะบีบเยอะเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็อัตราทดก็เป็นลักษณะเหมือนกันกับรถเกียร์ธรรมดาเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆในมอเตอร์ไซค์ของเราจะใช้เป็นตัวเม็ดตุ้มเป็นตัวควบคุม การบีบหรือว่าการเปลี่ยนเกียร์นั่นเองครับ